สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนจากคลิปที่แล้วนะครับของเราได้ทำการสำรวจบนภูเขาไปเรียบร้อยแล้ว เราไม่เจอหินลาวาสำหรับคราฟทอง แต่เราได้สูตรคราฟทองมาแล้ว และในครั้งนี้ของเราจะมาซ่อมเรือกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลย Let's go ก่อนอื่นเลยเราต้องหาของพวกนี้เพื่อมาทำการซ่อมแซมเรือ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้ใบพัดมาแล้ว นี่ใบพัดของเรา ชิ้นที่2คือซื้อเอาในราคา 100,000 โอ้โหต้องหาเงินด้วย ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเนี่ย ใส่เข้าไปก่อนละกันอ๋อเราคาบมาแล้วเหรอ ก่อนอื่นก็คือต้องทำงานหาเงินก่อน เพื่อการนั้นนี่เราทำข้าวไว้รอ จากนั้นก็สิ่งนี้สตรอเบอรี่ใส่เข้าไปได้ 6 ชิ้น ส่วนของพวกนี้เกราะตรงนี้ทำได้แล้วทำได้แล้วซัดเข้าไป ใช้ Lunar Spirit ทั้งหมด 11 ชิ้น แต่ว่าเราไม่ได้เก็บหลายวัน ที่ฟาร์มของเรายังมีอยู่ประมาณ 6 ชิ้น เฮ้ย Lunar Spirit ของเรามี 55 เลยเหรอ โคตรเยอะเลยอ่ะ คุณลุงครับ คุณลุงครับ คือผมอยากได้ม้วนแบบแปลนในการซ่อมแซมเรือนะครับโอ้ม้วนแบบแปลนน่ะเหรอ ตอนนี้ฉันก็สามารถให้นายได้นะ แต่ว่าจะให้ไปเฉยๆมันก็ยังไงอยู่ ฉันอยากให้นายช่วยฉันสักหน่อยนะ จะว่าไงดีล่ะ ช่วยซ่อมประภาคารนี้ให้หน่อยได้ไหมล่ะ ประภาคารนี้มันสำคัญมากสำหรับฉันนะ ถ้าหากว่านายสามารถซ่อมได้แล้วก็ฉันจะให้แบบแปลนกับนายไปเลย ซ่อมประภาคารเหรอครับ เท่าที่ผมเห็นมันเหมือนว่ามันจะไม่พัง แต่ว่ามันมีรอยร้าวอยู่ เดี๋ยวจะซ่อมให้ต้องใช้เชือกแล้วก็สิ่งนี้ครับ ซื้อได้จากที่เดิมจากสายเคเบิลในราคา 2,000 ก่อนอื่นใส่ที่มีไปก่อน สวัสดีครับ ผมมาซื้อของครับ ถ้าจะไม่ผิดสิ่งนี้ใช้ทั้งหมด 10 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือเงินหมื่นกว่า แล้วจะซื้อเครื่องยนต์ในราคา 100,000 ทำการซ่อมครับ ต่อไปเข้าสู่เฟส 2 โอ้ เธอทำได้แล้ว ตอนนี้มันเริ่มแข็งแรงขึ้นมากแล้วแหละ เหมือนเสากระโดงเรือที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางพายุเลย ตอนนี้นะ ฉันดีใจมากๆเลยที่ประภาคารนี้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม และมันน่ะก็เปรียบเสมือนเพื่อนเก่าของฉันด้วย เอาล่ะ ฉันจะรอวันที่เธอซ่อมเสร็จนะ แต่ก็อยากให้เธอซ่อมเสร็จไวๆเหมือนกันนะ อยากให้ซ่อมเสร็จไวๆเหรอ ต่อไปใส่ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ซีเมนต์ก่อนอื่นมาเก็บของกันก่อน ต่อไปปลดล็อกสูตรครับถุงมือ เราต้องครับถุงมือเป็นชิ้นถัดไป ใช้แร่ทอง ไม่น่าจะใช่แร่ทองนะ ไอ้นี่คือ อ๋อ เอาผงทองมารวมกับถ่านหิน แล้วจะได้ก้อนทอง แท่งทองเอาล่ะชิ้นถัดไปก็คือซีเมนต์ที่เราต้องทำ แล้วก็ไอ้สิ่งนี้ มันอยู่บนภูเขา <laughs> เราต้องไปหามา ตอนนี้เราก็ craft สิ่งนี้ไว้ก่อน แล้วก็เราต้องการแร่สำหรับ craft ซีเมนต์ก็เลยต้องมาไล่ฟาร์มบนภูเขาเหมือนอย่างเคย ฟาร์มไปฟาร์มไปเรื่อยๆ โอ้โห ตีหนึ่งก้อนโคตรนาน น่าจะอัปเกรดที่ขุดแร่มาก่อน ตอนนี้เรามีของอยู่พร้อมแล้ว กด create ไปสร้างหลอม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้หมดได้ประมาณ 54 ชิ้น ระหว่างนี้เราทำปลอกแขนไปขาย ทำได้อีก 20 ชิ้น น่าจะพอนะ ปลอกแขน ถ้าจะไม่ผิดราคามันแพงโคตรเลยนะ แพงหูฉีกเลย 6,000 แล้วก็ทำพายแอปเปิลไปด้วย อีก 14 ชิ้น ได้ของครบแล้วเราก็ไปกัน ไปขายของที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือปลอกแขนทั้งหมด 21 ชิ้น ขายไปทั้งหมด 138,613 คุ้มพอ พอเกินพอ แต่ขายพิซซ่าด้วยแล้วกัน ทั้งหมด 7 ชิ้น พายแอปเปิลอีก 14 ชิ้น 170,000 เงินที่ได้ก็เลยมาลงเอยกับเครื่องยนต์สำหรับซ่อมเรือของเรา 100,000 เหลือ 70,000 แล้ว เฮ้ย เห็นลุงเนลสัน ผมมาซ่อมประภาคารให้แล้วนะ ก็คือของชิ้นสุดท้ายปูนซีเมนต์ อ้าว ใส่ไปครบแล้ว โอ้โหกระจกขาดอีกหนึ่ง ทำกระจก1ชิ้น ปึงแล้วก็รอ 3 2 1 โอเค ได้มาแล้ว เฮ้ยคุณลุงเนลสันเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ ผมลืมดูว่าขาดกระจกไปอีก1ชิ้น เอาล่ะ ครั้งนี้ซ่อมเสร็จจริงๆแล้ว ดึงประภาคารแห่งริมทะเลซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วคุณลุงเนลสันอยู่ไหนอะ ซ่อมเสร็จแล้วคุณลุงเนลสัน อ๋อ อยู่ตรงนู้น เฮ้ คุณลุงเนลสันผมซ่อมประภาคารให้แล้วนะ โอ้ เธอทำสำเร็จแล้วสินะประภาคารส่องแสงสว่างยิ่งกว่าทองอารามอีก ถ้ามีแสงนั้นคอยนำทางแล้วก็เรือจะสามารถแล่นได้อย่างปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เธอพิสูจน์แล้วว่าเธอเป็นเพื่อนแท้ของท้องทะเลจริงๆ และคนอย่างเนลสันก็ไม่เคยลืมบุญคุณที่เธอได้ซ่อมประภาคารไว้ให้ อ่ะ เอานี่ไป เอาแผนที่นี้ไปสิ ฉันวาดมันไว้นานแล้ว มันจะนำไปสู่สถานที่ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และอันตราย เกาะป่าดงดิบที่สูญหาย ฉันก็อยากจะไปเองหรอกนะ แต่ว่าสังขารฉันมันไม่ไหวแล้ว ไปที่นั่นแล้วนายจะต้องมีเรือ และถ้าเธอต้องการเครื่องยนต์แล้วก็ลูกสาวของฉันเฟอร์มีขายอยู่เครื่องนึง อ๋อ อันนั้นเหรอครับ อันนั้นผมซื้อมาแล้ว อ๋อ งั้นเหรอ งั้นก็ขอให้เธอโชคดีกับการเดินเรือนะ ซ่อมแซมประภาคารเสร็จสิ้น ภารกิจสำเร็จ ก่อนไปซ่อมเรือขออัปเกรดอาวุธก่อน นี่ อัพขวานไป อัพไปเรื่อยๆ ได้ขวานระดับ moonstone ต่อไปที่ขุดแร่ อัพไป moonstone แล้ว แส้มันต้องใช้ไม้สีดำก็ยังไม่มี อัพจอบไปก่อน จอบระดับเงิน จอบระดับ moonstone ต่อไปอัพระดับ moonstone ไปต่อ ตั้งแต่ขวาน แต่อัพไประดับทองไม่ได้เพราะว่าทองเราไม่มี มาอัพที่ขุดแร่ จอบ โอเค เงินเราไม่มีแล้วได้แค่นี้ แส้ก็ไม่ได้อัพแล้ว เพื่อที่จะอัพแส้ของเราต้องมีสิ่งนี้ ใส่เข้าไปเยอะๆ 4,000 เฮ้ย 46 ไม่ใช่ 4,000 จากนั้นก็เก็บผลผลิตในไร่ รดน้ำต้นไม้ ผลผลิตที่เราได้ก็มาทำพิซซ่าครับ ได้พิซซ่ามา1ชิ้น แต่เราได้นี่คัพเค้กเบอร์รี่มาอีก18ชิ้น ปุ๋ย mountain ต้องคัดสิ่งนี้ต้องใช้ไม้บนภูเขา มันถึงจะมีคุณภาพสูงขึ้นครับ ก่อนอื่นเลยคัพเค้กขายไปทั้งหมดได้เงินมา 20,000 สมบัติจากภูเขาชิ้นละ 3,000 ปุ๋ยขั้นแรกสุดมีทั้งหมด600กว่าชิ้น ขายทั้งหมดเลย เมื่อกี้ 35,000 หรือเปล่า ได้มาประมาณ 4,000 เรามาซ่อมเรือกันดีกว่า ปึ้งปึ้ง ซ่อมเสร็จเรียบร้อย จะทำการล่องเรือออกเดี๋ยวนี้หรือไม่ ออกเลยสิครับ ขอโทษนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าอย่างนั้นในคลิปหน้าของเราจะมาสำรวจป่าดงดิบกันนะครับ ซึ่งป่าดงดิบตรงนี้ตรงกลางน่าจะเป็นภูเขาไฟ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย